แปลกใหม่
อย่างเช่น
ตอนนี้ยังความยังไม่แตกค่ะแต่ว่าปัดชอบคิดทำอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ ด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์
ใช่ปัดก็เลยมองว่าสิ่งที่ปัดชอบเล่นอินเทอร์เน็ตหรือเซอร์ไพรส์หรือว่าสิ่งที่
ค่ะ
มองคนอื่นให้แตกว่าเขาต้องการอะไรแล้วมันตรงเป่งว่ามันใช่ ปัดต้องดึงจุดนั้นมาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ชอบมองสัตว์แล้วชอบอะไรเขียนพิมพ์ ชอบไหม อะไรที่มันแบบพูดที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะไม่ใช่นามธรรม
ฟังเพลงเต้น
เอออะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์มันเป็นนามธรรมที่คิดไม่ออกต้องแบบเป็นอะไรที่เรา
อ๋อค่ะ
take action กับมันบางคนชอบลุย field อ่ะคุณก็ออก field ข้างนอกเลยใช่ไหมบางคนชอบแบบเย็นเย็นชอบดูหนังไม่เป็นไรเราดูหนังเรื่องไหนที่มันแบบให้ข้อคิดเราก็เอาใส่ในโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะหา กิจกรรมทำอะไรชอบทำอะไรคะ
ฟังเพลงค่ะ
ฟังเพลง ได้ดิ มันมีเพลงเพื่อรักโลกเพลงที่แบบ
เออใช่ก็คิด
ฟังแล้วแบบ
มีเป็นหนึ่งในไอเดียเหมือนกันเพลงที่กระตุ้น
ใช่ไหมคะ ของจอห์นเลนนอนหลายๆเพลงของ
ค่ะ
Beatles ของพี่ก็วัยกลางๆแล้วนะคะเพลงพี่ก็จะเป็นแนวนั้นแต่ว่ามันจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับสันติภาพเกี่ยวกับมนุษยชาติ Heal the World อย่างเงี้ย ของไมเคิลแจ็กสัน
ก็โครงการอินเทอร์เน็ตนี้ปักก็มีไอเดียหนึ่งมาเหมือนกันเกี่ยวกับเพลงแต่เพลงให้วัยรุ่นคงไม่น่าเบื่ออาจจะเป็นเพลงที่เร็วจังหวะเร็วแล้วมันสอดแทรกเนื้อหาเข้าไปแล้วเขาแบบ
ค่ะ
อยากเอาไปเปิดฟัง
อ๋อ
ฟังอะค่ะ
CSR Indie เออเอออย่างเงี้ย ใช่ไหมน่าจะเป็นอะไรที่มันคน
แต่ก็
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราชอบเสียงเพลงเนี่ยแล้วเราสามารถจะ turn เสียงเพลง ในวิธีต่างๆอะไรก็ได้อะให้มันได้ประโยชน์กับ มนุษย์คนอื่นๆ พี่ว่ามันก็น่าจะทำไปยิ้มไปตลอดเลยนะ อ่าลองหาดูสิคะตอนนี้เขามีแบบพอดแคสต์ถ้าเป็นเรดิโอ พอดแคสต์ก็ดังมากเลย เราสามารถจะแบบแค่เรามีมือถือเครื่องนึงเรามีแอป ตอนนี้ถ้าเรามีไอเดียดีๆเราก็สามารถจะทำเป็นวิทยุ เพื่อผู้หญิงเพื่อ ชาวอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ได้อะค่ะมัน ตอนนี้สื่อมันง่ายมาก แต่ก่อนเราต้องไปซื้อช่องทางสื่อใช่ไหม
อ่า
จ่ายเงินซื้อเวลาแต่ตอนนี้ทุกอย่างมัน เราพร้อมจะพูดกับโลกได้เสมอค่ะ
อืม
เพียงแต่เราจะพูดอะไรที่มัน smart smart แล้วไอ้สิ่งที่
ค่ะ
smart เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบบ ฉันเก่งไหมฉันเท่ไหมแต่มันหมายถึงว่าสิ่งที่ฉันพูดอ่ะ มันทำให้คน มีเป็นการจรรโลงใจคน
อืม
มีประโยชน์มากๆค่ะ หาเพลงเจ๋งๆต่อไป แล้วก็ นะลองไปคิดดูว่า
ค่ะ
ทำอะไรเกี่ยวกับเพลงช่วยได้เพลงมันโน้มให้คนแบบใจอ่อนละมุนได้เยอะเลยนะคะ แหม่โรแมนติกนะเนี่ย
เหรอคะ แต่ยังไม่มีแฟน
พี่ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นพี่ไม่ได้จะจีบด้วยพี่ก็มีแฟนเหมือนกัน
ไม่ใช่ ไม่
ไม่เดี๋ยวแบบว่าเป็นคนละเอียดอ่อนไงเป็นคนแบบละมุนละไมน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อย่าคิดมากเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ่ะไม่ได้ไม่ได้
ไปกันใหญ่
เผื่อจะแบบมีคน
เผื่อจะมีคนสนใจ
อ๋อแบบว่าอย่าจีบนะครับอะไรอย่างเงี้ย โอเคมีใครที่